คือตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการนะคะงานหนังสือแล้วก็ทำงานทางด้านนี้มาเกือบ สิบห้า ปีแล้วนะคะ อยู่ในสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นก็ดูแล การผลิตหนังสือการขายและการจัดจำหน่ายมาเป็นลำดับนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเรามอง เอ่อเห็นภาพอุตสาหกรรมองค์รวมของการผลิตการจัดและจัดจำหน่ายทั้งหมด เรามองเห็นศักยภาพของสมาคม และเราเห็นว่าสมาคมมีความคล้ายคลึงกับทางสมาคมเรา มีการ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันมา อาสาเข้ามาทำงานของทีม ผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์รุ่นเก่าๆ แล้วก็มีรุ่นใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในวงการของ สมาคมผู้จัดพิมพ์ นี้มีองค์ความรู้หลากหลาย มีคนที่มีศักยภาพสูงอยู่ในองค์กรนะคะ ที่จริงแล้วเราอ่ะมีความสามารถทัดเทียมระดับนานาประเทศ แต่ทีนี้ยังขาดความต่อเนื่องและเชื่อมโยง หลากหลายส่วน ณ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเราจะต้องเพิ่มศักยภาพของตัวเราเอง รวมทั้งเราต้อง เปิดกว้างที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น digital marketing นะคะ การตลาดสมัยใหม่ เพื่อให้เราอยู่รอดแล้วก็ยั่งยืนเติบโตต่อไปได้ในอนาคต ก็เลยคิดว่าอยากที่จะมีโอกาสในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่จะหา แนวทางที่ดี แล้วก็อยากที่จะให้มีโรดแมปใหม่ๆ หรือกระบวนการในการสืบสานต่อยอดให้เกิดความเชื่อมโยงกันหลากหลายมิติมากขึ้น การที่อาสามาทำงาน มันก็ต้องอาศัย ความเสียสละ เสียสละเวลา เสียสละหลายหลากหลายด้าน ที่จริงแล้วพี่มี่ก็รับบท น่าสงสารนะคะ เพราะว่ามาเจอช่วงวิกฤตรุมเร้าเข้ามาต้องจัดการหลายอย่างพร้อมๆกัน พอเห็นวิธีการจัดการของเขาเนี่ยมันก็ต้องประสานงานกับทีม คือพี่มี่เองเนี่ยไม่ได้เป็น superwoman เพียงผู้เดียว เขาเห็นคุณค่าของทีมงานทั้งหมด ตอนที่เราเป็นสมาชิกค่ะ เราเห็นภาพสมาคมทีมของพี่มี่ว่าเป็นในไลน์ในช่องทางการสื่อสาร ทีมพี่มี่เองเนี่ยในในการตอบคำถามสมาชิกเตรียมตัวในการที่จะบอกเล่าการสื่อสารข้อมูลนะคะ จุดนี้อาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง ในการทำระบบการตอบคำถามสมาชิกอะค่ะ เราก็ต้องมีการวางรูปแบบโมเดลไว้อย่างหนึ่ง อย่างเช่นงานแฟร์ที่เกิดขึ้นเราจะเราจะ list ประเด็นคำถามเหมือนการทำบอทนะคะ แต่เราไม่ใช่บอท การทำ list รายการต่างๆเนี่ยบางทีแล้วเนี่ย สมาชิกเองอ่ะจะถามซ้ำๆด้วยด้วยซ้ำไปเพราะว่าห้องแชทของ ไลน์ เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติหรือข้อจำกัดในการ เรียง ลำดับของการทำคำถามอะค่ะดังนั้นเนี่ยคนที่จะดูอาจจะต้องมีการมอบหมายเป็นมอนิเตอร์เลยว่าดูแลช่องทางการสื่อสารด้านนี้โดยตรงเป็นใครบ้าง การจัดระบบเหล่านี้มันเป็นรายละเอียดย่อยๆ แต่มันก็เป็นงานสำนักงานที่เราต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นงานที่เรามีประสบการณ์และเราถนัดการที่จะมาทำงานเนี่ย ก็จะต้องมีการวางแผนวางคนมีการเรียงร้อยต่อเนื่องรับไม้ต่อต้องมีการคาดการณ์ องค์รวมต่างๆและทีมงานของพี่มี่เองก็มีหลากหลายวัยตั้งแต่อายุน้อยกลางแล้วก็อายุมากกว่าคือมันเป็นการผสมผสานรวมตัวกันอย่างลงตัวถ้าเราอยากที่จะขับเคลื่อนหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วอะเราก็ต้องไม่ stand alone นะคะอยู่คนเดียวไม่ได้เราก็ต้องอาศัยทีมช่วยกันขับเคลื่อนผลักดันทุกส่วนมีความลงตัวกันมันก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเราก็เลยคิดว่าอืม เนี่ยแหละค่ะครอบครัวใหม่ของเราเราอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ร่วมกับพี่มี่ค่ะ